สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สาม
ลุ้นนำกันพี่น้องครับ รางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกครับพี่น้อง
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สี่
เดี๋ยวลุ้นรางวัลด้วยกันเนาะพี่น้องเนาะครับเนาะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่สามและหลักที่สี่ออกรางวัลเลขท้ายสองตัวผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
ครับผม เอา รอลุ้นครับรอลุ้นท่านผู้ชม
หลักหน่วยนะคะเป็นผู้แทนกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยนางสาวพิชยรดาพันธร
อยู่บ้านเจลอตเตอรี่ ท่าน <laughs> ผู้ชม
เจ้าพนักงานปกครองชำนาญการกลุ่มงานบริหารทั่วไป
นั่ง ลุ้นอยู่พี่น้อง นะครับเนาะ
สำนักการสอบสวนและนิติการและหลักสิบเป็นผู้แทนภาคประชาชน
ครับ เอา
นายพนมนาคแสงเจ้าหน้าที่บริหารงานทั่วไปหัวหน้าหน่วยผู้ป่วยนอก
ลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เอาครับผม
งานเวชระเบียนโรงพยาบาลรามาธิบดีค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เจลอตเตอรี่กำลังตื่นเต้น
ลุ้นครับลุ้นครับ
รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหกเลขที่ออก หก
หกสองโอ้ยพี่น้องหกสอง
สอง รางวัลเลขท้ายสอง
ว้า
หกสองท่านผู้ชม
ตัว งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราชสอง
หกสองหกสอง
เจ้าถือเลข
พันห้าร้อยหกสิบหก
หกสองพี่น้อง
สี่ใบมือเศร้านี่ยะเขาเจ้าเหมาเอา
ออกหกสอง
เอาต้องหกสามโอ้ดีใจนึกว่าศูนย์สอง
เอาก็ได้ยินว่าศูนย์สองไหม
รางวัลเลขหน้าสามตัว
พี่น้อง
เอา
รางวัลเลข
หก
ก็ว่าได้ยิน
ท้ายสอง
สอง
ศูนย์สอง
ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย
ป้
เอาหก
สองตัวออก
า
สองพี่น้องหกสอง
ไปครบแล้วนะคะต่อไปจะทำการออกรางวัลที่หนึ่ง
เอาก็ว่ามันเลขศูนย์เนาะโอ้ยนอว่ามันศูนย์
มีเงินรางวัลรางวัลละหกล้านบาท
เอา
รางวัลข้างเคียงรางวัล
ป้าเจ้าเหมา
ท่านผู้ชม
ที่หนึ่งมีสอง
ลอตเตอรี่ได้ตั้งสี่
หกสองพี่น้อง
รางวัล เงินรางวัลรางวัลละหนึ่งแสนบาทค่ะ
นะครับเนาะ จังรอท่านผู้ชมเดี๋ยวรอลุ้นรางวัลที่หนึ่งโอ้ยนึกว่าศูนย์สองพี่น้อง
เอาก็ว่ามันศูนย์สองเนาะ
นึกว่าศูนย์สอง
มาหกสาม
ครับ
หกสองเศร้าเต็มแผงอยู่
มือเศร้าหกสองเจลอตเตอรี่บ้าวเถายิบเต้าหกสาม ท่านผู้ชม
พูดไหนเขาเจ้าเหมาเอาแล้ว
รอลุ้นรางวัลที่หนึ่งครับ
ที่หนึ่ง
ลูกพี่มาบอกแต่เรียนตัวแล้วลูกจะได้จะได้กินละ
เอาท่านผู้ชม ลุ้นรางวัลที่หนึ่งเนาะครับพี่น้องลุ้นน้ำกันอีกที่เนาะครับ
ต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในเพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลัก
ครับหกสองของหลวงพี่ลึกลับ พี่น้อง หลวงพี่ลึกลับหกสองตรงๆ
เก้าศูนย์
รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบหก
เอา ลุ้นไปน้ำกันพี่น้อง
เลขที่ออก หนึ่งหกเก้าห้าสามศูนย์
สามศูนย์สามศูนย์
สามศูนย์
ห้าสามศูนย์
ฟังอีกครั้นะคะรางวัลที่
อุ้ยบ้าเท่า
ห้าสามศูนย์
หนึ่ง
เออแม่เร็ว
งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
ห้าสามศูนย์ท่านผู้ชม
เขา
หก
ความฝันบ่าว
บ่ถือ
เลขที่ออก
เฒ่า
เออเขา
โอ
หนึ่งหก
เลยเก้า
้ เนาะพี่
เก้า
สาม
น้องเนาะ
ห้าสามศูนย์
ศูนย์ออกห้าสามศูนย์
เก้าสามศูนย์
โอ
โดยที่รางวัลที่ห้นึ่งมีรางวัลข้างเคียงรางวัลที่หนึ่งจำนวนสองรางวัล
สามศูนย์เห็นป่ะพี่น้อง เพิ่นมาโตเก่าโอ้พี่น้อง
คุณเขาบ่ได้ซื้อ
เลขที่ถูกรางวัลคือ
เก้าไปอยู่ข้างหน้า
หนึ่งหกเก้าห้าสองเก้า
โอ้ บ่ถือเลยบ่
เก้าสามศูนย์
หนึ่งหกเก้าห้าสองเก้าและ
พี่น้องสามศูนย์
โอ้ออก
บ่าวเฒ่าเน้นเลยนะครับเนาะบ่าวเฒ่าเน้นว่า
หนึ่งหกเก้าห้าสามหนึ่งหนึ่งหกเก้าห้าสามหนึ่ง
เจ็ดศูนย์ สามศูนย์นะครับมีศูนย์สามสามศูนย์ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์
โอ้มีศูนย์อีหลีเนาะ
รางวัลที่หนึ่งที่
เก้าศูนย์พี่น้อง
ค่ะ
สองที่สามที่
เก้าไปอยู่ข้างหน้า
โอ้เจ
สี่ที่ห้า
เนาะพี่น้องเนาะ
ลอตเตอรี่
รางวัล
เจ๊
โอ
ข้าง
ลอตเตอรี่อีหลี
้
หนึ่ง
ศูนย์อีหลีเนาะ
ศูนย์
แล้วนะคะ
แต่ว่าเจ๊
ย้ำศูนย์เจลอตเตอรี่พี่น้อง
แต่ว่าเจ๊บ่ได้เอาเด้เจ๊บ่ได้เอาเจ๊บ่ได้เอา
โอ้พี่น้อง
เจ๊ไม่ได้เอา
เอา เจลอตเตอรี่
เจ๊เจ๊ตัดทิมเพราะว่ามันออก
โอ
ค่ะ
้
เจ๊ตัดทิมแต่ว่าเพิ่นเน้นมาศูนย์อีหลี
ครับ เนาะศูนย์อีหลี
มาอีหลีเพิ่นยังเว้าน้ำยังมาเศร้าเพิ่นยังว่าอยู่
เอา ท่านผู้ชม
โอ้
เอาเนาะครับ
จะบ่าวเฒ่าถือบาทนี่
<laughs> ที่แรกล่างนึกว่าออก
โอ้มาอีกแล้วบ่าวเฒ่า
ศูนย์สองพี่น้องหกสอง เห็นป่ะครับท่านผู้ชมครับสามศูนย์ศูนย์สาม
โอ้
เนาะครับย้ำเลย
บ่าวเฒ่าได้ได้เท่าไหร่
ได้อยู่ครับได้อยู่
โอ้ แสนแตกอีกแล้วบ่าวเฒ่า
บ่แตกได้อยู่เครื่องบ่าวเถาเป็นนักเจ็ดศูนย์คือบ่าวเถานักนักคือเก้าเจ็ดศูนย์
อืม
นะครับในชุดมีสามศูนย์
อืม
นะครับพี่น้อง
ถือเลย
เอา ครับถือว่า
เขา
ฝันแม่นเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยบ่เป็นิเก้าเก้าไปอยู่ข้างหน้าท่านผู้ชม
เป ดเขาอีกแล้ว
เก้าไปอยู่ข้างหน้าเนาะพี่น้องเนาะ โอ้
ใส่ได้โทรศัพท์
<laughs> นั่งเงียบอยู่พี่น้องที่แหลกนั่งลุ่นอยู่ท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ สามศูนย์ สามศูนย์พี่น้องสามศูนย์
อืมเอา
เนาะครับท่านผู้ชม
ค่ะ
โอ้
โอ้บ่าวเฒ่าแตกอีกแล้วท่านผู้ชม
ครับ
ที่แรกสองศูนย์วัดไปสองศูนย์
ที่แรกนึกว่าสองศูนย์
นางหงอยอยู่
นั่งหงอยอยู่พี่น้องเป็นหกสองเตาหกสองนี่กับของหลวงพี่ลึกลับ
ค่ะ
นะครับเนาะ
เออแม่นเนาะ
หลวงพี่ลึกลับตรงๆ
ลงลงพี่รุดรับเขาอีกแล้ว
อ่า ครับ
ค่ะ
เอาเจลอตเตอรี่มาพี่เป็นยังไงศูนย์เพิ่นคือย่ำคักที่พี่น้อง
ศูนย์อยู่ แต่ว่าเจ๊ตัด
มือเศร้าเพิ่นก็ย้ำว่าถ้าบ่ชอบ
ได้บ่ที่เพิ่นจับ
ถ้าบ่ชอบศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ เจ็ด ให้จับ
เออเออดี
ศูนย์ใดก็ได้
แมนค่ะน้องว่าได้ที่ว่า
หลักกะสามตัวเลขวิ่งเพิ่นศูนย์
ค่ะ
ห้า เก้า
โอ้มาหมดเนาะ
เห็นมองมาถึงหาถึงศูนย์พี่น้อง
ค่ะ
นะครับผม โอ้เอาพี่น้องจังว่าอยู่ฝันย่ำมือเศร้านี่ผมกับผมกับฝันอยู่
ป้าดเนาะ
ไปตัดทิม
ค่ะ
ตัดทิมดิเจตัดทิมดิ
เพราะว่าเจเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าบ่
จังไหนเจ
เจมั่นใจ
มักเนาะ
อ่า
ศูนย์เก้า
ค่ะ
เจมันใจศูนย์เก้ากับศูนย์เจ็ดพี่น้อง
กับ แมนอืม
ปาด
มาทั้งสองตัว
เพิ่นคือย่ำให้คักแท้จัง
ค่ะ
ย่ำย่ำ
ไหนกับศูนย์
จังได้กะศูนย์เพิ่นกะเว้าตลอด
เออจังไหนกับศูนย์
ค่ะ
เออจังใดกะศูนย์
เอาเจลอตเตอรี่ ไอ้นี่ไหม
เนี่ย
ศูนย์
กับหากับเก้า
ศูนย์กับหากับเก้า
มาหมดเนาะ
นี่
แต่ว่ากะบอกอยู่มื้อเช้าว่าถ้าบ่มักศูนย์ในสามตัวนี่ก็ไปรูดศูนย์เอาตัวใหม่
อ่า จัง จังสี่พี่น้องว่า
กะเว้าตลอด
อืม
มันไปเป็นอันสามศูนย์มา
บ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าจะว่าจังสี่ ความฝันบ่าวเฒ่ามื้อเช้านี่เพิ่นใส่ทะเบียนรถ
บ่
ใส่ป้ายเก่าให้คือห้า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 ศูนย์ห้าสามโตแล้วก็ศูนย์
เออ
มันเป็นห้าสามศูนย์พี่น้อง
จะได้ได้ไปโตดไป้บ่
โอ บอผมเอาแต่เก้าสามศูนย์เก้าศูนย์สามที่ลง
เออไผก็เอาแต่ตัวนั้นแหละ
ค่ะ
โอ้เก่าไปอยู่ข้างหน้าพี่น้อง
โอ้เสียดายเนาะ
เป็นเก้าห้าสามศูนย์ โอ้ท่านผู้ชม
อืมเสียดาย้
โอ
โอ้เนาะแต่ว่าศูนย์กับหากับเก่าเห็นบ่
เนาะพี่น้องเนาะ
แต่ว่าบ่าวเฒ่า
พาหัดไอ้ค่ะ
บ่าวเฒ่า
แล้วอืม
อ่าบ่าวเฒ่าเน้นให้คักบ่าวเฒ่าว่าให้เน้นชุดนี้เลย
เออไม่โดนเลยตัดทิ้ง
ค่ะ
เนาะครับเนาะ
ลูกสาวบ่าวเฒ่าก็ย่ำ
ย้ำคือว่าตัวเน้นคือมี
ค่ะ
ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม ห้าศูนย์เก้าศูนย์ พี่น้อง เนาะครับผมเป็นห้าศูนย์สาม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขน้ำกันพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งตัวเลขน้ำกัน
เอาไปเบิ่งตัวเลขน้ำบ่าวเฒ่า
เดี๋ยวไปชมตัวเลขด้วยกัน
บ่าวเฒ่ากำลังตื่นเต้นตอนเขาค่ะความฝันบ่าวเฒ่าฝันแม่นดีเนาะค่ะท่านผู้ชม
เนาะครับ เอาพี่น้อง นั่งเหงา อยู่พี่น้องที่แรกหกสอง
ที่แรกเห็นเห็นหกสองว่ามันศูนย์สอง
ครับ อ่า ครับไปดูตัวเลขด้วยกันเนาะครับท่านผู้ชม
ตื่นเต้นแห้ง
เป็นจังไดเนาะครับเอฟซีทั้งช่อง
ตามบ่าวเฒ่าไปดูตัวเลขน้ำกันค่ะท่านผู้ชม
เนาะครับจังว่าฝันย่ำมือเศร้า เนาะครับ เพิ่นว่า สองศูนย์ห้าเป็นห้าเป็นห้าสามศูนย์พี่น้องโอ้ยเอาท่านผู้ชมเนาะครับเนาะเอาเข้าไปเบิ่งในบ้านน้ำกันมาแม่หมู นี่แหละครับรุ่น
บ่าวเฒ่าไปท่านผู้ชม
รุ่นอยู่สามสี่คนอยู่บ้านเจลอตเตอรี่พี่น้อง
แต่ว่ากับเป็นตะเลียตัวที่เจลอตเตอรี่นะคะเพิ่นตัดออก
โอ้ เนาะ เพิ่นตัดออกครับเพิ่นมักศูนย์เจ็ดหลาย
ค่ะ เพิ่นมักศูนย์เจ็ดแห้ง
เอาเดี๋ยวเบาเถาจังเจ้ามาให้ชมท่านผู้ชมพี่น้อง
เพิ่นมักศูนย์เจ็ดแห้งแต่ว่า
นะครับเนาะ
เพิ่นก็ย้ำให้เนาะเพิ่นย้ำว่า
เอา ชมนี่ครับเนาะครับเนาะ เก้าศูนย์สามวิ่งศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ มือเศร้า ที่ฝันนะนี่พี่น้องศูนย์สามสามศูนย์บ้าวเท่าเน้นมาศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์ศูนย์สามห้าศูนย์เนาะพี่น้องเนาะ ครับบ่าวเฒ่าฝันว่าผู้ยิ่งเพิ่นมาบอกว่าเลขออกแล้วอยู่ในนี่อยู่ในบ้านนี่พี่น้อง
ค่ะ ย้ำให้คักเลยค่ะมื้อเช้านี้
เลขออกแล้วอยู่ในบ้านเพิ่นย้ำว่าเลขออกแล้วอยู่ในบ้านนี่แต่ว่าเพิ่นสี่มาเพิ่นว่าตัวใดบ่าวเฒ่าแล้วเพิ่นว่านี่
ค่ะ
เพิ่นว่าสองศูนย์ห้าบ่าวเฒ่าเลยว่าเอ้า
ค่ะ
มันเป็นเก้าห้าศูนย์นี่เพิ่นว่าสองศูนย์ห้าว่าซั่น โอ้เนาะเกือบเกือบของเพิ่นเด้เป็นห้าสามศูนย์
ค่ะอืมค่ะ แม่นค่ะ
นี่ครับผมแต่ว่า บ่าวเฒ่าเลยว่าฝันว่าได้ไปออก
รถใหม่
ออกรถใหม่ท่านผู้ชม
ค่ะ
ฝันว่าได้ไปออกรถใหม่เนาะครับเนาะเพิ่นอันพันเอาทะเบียนเก่าใส่ให้ห้าห้าห้าศูนย์เลยพี่น้องห้าสามตัว
ค่ะ <laughs> อุ้ยเนาะเสียดายเนาะค่ะ
เนาะครับโอ้ นะครับท่านผู้ชม
โอ้
นี่ครับผม
เน้นให้คักเลย
สามศูนย์ศูนย์สามพี่น้องเก้าไปอยู่ข้างหน้าหาสิพี่พี่น้องเก้าห้าศูนย์สาม <laughs> พี่น้องนี่เก้าห้าศูนย์สามเป็นห้าศูนย์สาม วิ่งศูนย์เห็นบ่พี่น้องเนาะครับผม เอฟ ซี โทรมาถาม
ค่ะ
เอฟ ซี โทรมาถามท่านผู้ชมถามมา ผู้ชมฮ้อนเอาไป ครับฮ้อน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  เอฟ ซี เพิ่นโทรมาถามท่านผู้ชมกับก่อนเที่ยงเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าฟันเหล็กวิ่งให้แน่ตัวเดียว บนเด้อเพิ่นว่าบ่าวเฒ่าฟันให้เพิ่นพี่น้อง ศูนย์ตัวเดียวศูนย์ไปเลย บนตัวเดียวพี่น้อง ดีใจกับ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับเนาะผู้ใดไล่มาบ่าวเฒ่าก็ส่งให้ได้พี่น้องครับมีศูนย์เจ็ดนะครับเนาะศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม นะครับเนาะแล้วก็อ่าห้าศูนย์เก้าศูนย์ท่านผู้ชม โอ้ยฮอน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  เอา เอานั่งเหงาอยู่ที่แหลกท่านผู้ชม เอาดีใจนะครับท่านผู้ชม ดีใจกับคนที่ ที่ถูกรางวัลนะครับพี่น้องนะครับมืออื่นบ่าวเฒ่าก็จะ พาไปชมนะครับเนาะว่ามีสำนักใดแน่เนาะพี่น้องเนาะครับ ที่เพิ่นให้เขา ที่ไปมานะครับเนาะก็ถือว่าหลวงพี่ลึกลับ หกสอง เนาะครับท่านผู้ชมหกสองตรงๆยังท่านนี่ไปเบิ่งว่ามีสำนักใดแน่พี่น้อง ครับ <laughs> ไปบ้านเจลอตเตอรี่อีกท่านผู้ชมยังมาบ้านเจลอตเตอรี่อีก ครับโอ้นะครับจากนครพนมเพิ่นย้ำเลยศูนย์ถ้าบ่ชอบศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์เจ็ด เพิ่นให้ว่าให้ติดศูนย์พี่น้อง <laughs> โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน รุ่นไปนํนะครับท่านผู้ชมเหงื่อแตกไปทั้งไหนละเจลอตเตอรี่ เนาะครับ วันนี้ก็ ถือว่า ได้อยู่พี่น้องนะครับเนาะแต่ว่าบ่มันถือว่าตัวนักเนาะครับท่านผู้ชมครับศูนย์สามสามศูนย์โอ้บ่าวเฒ่าไปนัก ห้าศูนย์ โอ้เนาะครับพี่น้อง
ฮัลโหลจ้า
อ่าเอา นะครับ <laughs> ฮ้อนพี่น้องนะครับเนาะ
ไม่ได้ซื้อ ไม่เมื่อเช้าไม่ได้ซื้อ
ครับ ดีใจเนาะครับท่านผู้ชมครับกับ เอฟ ซีกับแฟนคลับทั้งช่องนะครับผมดีใจกับทุกๆท่านด้วยพี่น้องเด้อนะครับเนาะครับ
ไม่ได้ซื้อแล้วเมื่อเช้านี้
เอาพอกันคลิปหน้านะครับท่านผู้ชม คลิปนี้ฝากไว้ซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ โอ้แดด แดดแดด จากนครพนมเพิ่นกับมาแม่นเอาพอกันคลิปหน้าท่านผู้ชมสวัสดีครับ
บ่ได้